ใหญ่ๆเนี่ยอันไหนถวายพระ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูDKคือเก่าเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สิพามา ยำองุ่นจ้าเพื่อนๆลาบองุ่นมื้อนี้สิพามาลาบองุ่นเด้อจ้ะเด้อ
ลาบองุ่นสิ
ฝีมือแม่ครัวของเรา นี่ๆๆมาสิให้เบิ่งอันน่ะแม่ครัว งามงาม
เดี๋ยวไปถ่ายรูปเอา เดี๋ยวไปเอาของคาดผมมามันถึงจะดูดี ตอนนี้มัน
มื้อนี้ก็สิพามาลาบองุ่นเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ ขั้นตอนแรกเราก็ผ่าก่อนจ้ะ ผ่ากลางเนาะให้มันเข้า พริกเข้าเกลือมันก็สิซีมเบิ่งซะก่อนว่ามันอัน รสชาติมันเปรี้ยวบ่ เปรี้ยวอมหวานพี่น้อง เปรี้ยวอมหวาน เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งอันวิธี ยำของเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ อันละรุ่นข้อยก็เก็บใส่ปาก โอ้ยเปรี้ยวพี่น้องเปรี้ยว แบบนี้ล่ะลาบแซ่บพี่น้องจะมาเบิ่งกันเนาะ หน้าตาสิเป็นจังไดลาบองุ่นจ้ะ สวัสดีค่ะพี่ตีมสวัสดีค่ะอันนี้ก็แม่ครัวกิตติมศักดิ์เฮาเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยว พี่ติ๋มมันก็เตรียมนะคะเตรียมกุ้งตัวใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่กุ้งตัวใหญ่ๆเลยนี่เพิ่นเตรียมไว้ยำเนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
เดี๋ยวยำ
ยำ
เดี๋ยวค่อยจังอันมายำกันเนาะจ้ะเนาะ แม่ครัวเพิ่นกำลังอัน
อ๋อ
จ้ะ
ยำทะเล
เนี่ยเพิ่นนั่นเตรียมยำทะเลเนาะพี่น้องเนาะแม่ครัวก็ เตรียมอาหาร อันฉลองปีใหม่กันจ้ะเพื่อนๆฉลองปีใหม่กันจ้ะเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายตอนฉันสับไก่ด้วยแล้วรอบ
จ้ะ
ผัดเผ็ดไก่แบบโคราช
นี่เลยจ้ากุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง นี่ก็อาหารเนื้อเนี่ยตัวใหญ่ๆเลยนี่
กุ้งเลย
ผ่าหลังออกแล้วเขาเรียกกุ้งอะไรพี่
กุ้งกับกุ้งแม่น้ำมั้ง
กุ้ง
ไอ้กุ้งกินอะไร
อะไรกุ้
ไม่ใช่กุ้งลายเสือเหรอ
งลายเสือ
กุ้งลายเสือ
ที่มันตัวใหญ่ๆกันนี่กุ้งลายเสือ
เชียร์ขาย
เนี่ย กุ้งตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องเบิ่งแน่โอ้ยมื้ออื่นเนี่ยอัน นี่ละเตรียมฉลองปีใหม่กันเนาะจ้ะเนาะ เตรียมฉลองปีใหม่กินยำกุ้งแล้วก็อัน ลาบองุ่นจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวจะมาเบิ่งกันจ้ะ
เอาด้วย เนี่ยลาบของฉันเป็นแบบนี้นะ
อันไหนไม่อร่อยก็ซอยใส่เลย
ผมใส่ให้เต็มที่ใช่ไหมไหนลองมาชิมมันเปรี้ยวป่ะ
เปรี้ยว
เปรี้ยวอ่ะ
เปรี้ยวเปรี้ยว
โยเปรี้ยว มันไม่เปรี้ยวมากมันพอดีนะเปรี้ยวอร่อยเปรี้ยวอมหวาน
อืม อืม
ก็พอดีแหละยำ ไม่ต้องใส่มะนาวก็ได้นะ
ใส่เพราะว่ามันจะตัดกัน
โอเค อ่าฮะ นี่ค่ะอันนี้คือลาบองุ่นนะคะเพื่อนๆ
ถ้าไม่ใส่มัน เย็น
เมื่อก่อนแกก็ลาบ
ไม่ได้ใส่เยอะเด้ลองใส่นิดเดียว
โอเค
เพราะว่าใส่แค่ตัดไอ้นี่ไง
อือฮึอือฮึ
มันสูตรของฉัน
โอ้โหถ้าได้กุ้งลายเสือพี่ติ๋มใส่ด้วยนะพลวกโอ้โหอร่อยมากเลยนะ
มีอยู่ถุงเดียว
อือฮึอันนี้คืออะไรคะ
พริกค่ะพริกป่น
อันนี้พริกป่นนะป่นเองนะคะเพื่อนๆเผ็ดมากเลยเนี่ยอือหือ
เผ็ดเผ็ดนะ
เสร็จแล้วก็เอาไปนั่งกินกันอยู่ตรงนู้น
อืม
ค่ะ
อือหือ
เอาเผ็ดๆนะ
อย่าเผ็ดๆไปเลย
เพราะว่าถ้าไม่เผ็ดมันจะไม่แซ่บก็เอาแ
อืม
มันเผ็ดๆ
ซ่บ
จ้ะเอาเผ็ดๆนี่แหละ
นะ ฮะเสร็จแล้วเราก็ไปนั่งกินที่นั่นเลย
ๆแม่
นะแมม
กินปลาร้าออกคู่
จ้ะ ก็ฉลองกันเลย
เออฉลองเลยฉลองก่อนปีใหม่
อืม อือฮึ
ส่งท้ายปีเก่าตอนนี้
อีกไม่กี่ชั่วโมงก็ปีใหม่แล้วเพื่อนๆ
จะเออ
อุ้ยแต่เมืองไทย6 โมง6 โมงเยอะ6 โมงเย็น6 โมงเย็นบ้านเรา
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ค่ะปลาร้าค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็ปลาร้านะคะหวดเข้าไปจ้ะเพื่อนๆ หวดน้ำปลาร้าเข้าไปจ้า แสบๆเลย อืม น้ำลายไหลแล้วเนี่ย
ที่บ้านเราตอนนี้2 ทุ่ม
อือฮึมะนาวบีบลงไปนะคะ
อย่า นั่นเห็นไหมเห็นไหมอร่อยอร่อยอร่อย
น้ำปลาจ้ะ
ลำแต่
ใส่น้ำปลา
ลำแต่ลำว่า
ใส่น้ำปลาแล้วก็ใส่ปลาร้าแล้วก็ตามด้วย
ข้าวคั่ว
ข้าวคั่วจ้ะเพื่อนๆมาข้าวคั่วนี่ ลาบองุ่นนะจ้ะเด้อเฮ็ดบ่ยากง่ายๆ
เฮ็ดมันลาบมาจ้ะ
จ้ะคือกันแล้วก็ลาบนี่แหละแต่ว่าองุ่นเฮ็ดเนาะ แต่ว่าอยู่นี่องุ่นมันถืกพี่น้อง
เดี๋ยวฉันขาดอะไรวะ
มันมีเป็นเนื้อสับนะไม่ได้เนื้อเป็นชิ้นนะ
มาเอามาใกล้ๆกัน
พวกเนี้ย เนื้อ
น้ำตาลตัดนิดนึงเพื่อนๆมาคลุก
เพราะว่ามันต้องตัดลงไปนะ
แต่คุณที่ไปอยู่น่ะได้กินน่ะ
แกไม่กินเราใส่ปลาร้า
อ๋อเออ
นี่ไงสีสัน
ใส่มะเขือเทศด้วยนะคะ
มีอะไรก็ใส่ลูกค่ะ ใส่หอมหอมแดง
หอมมันน้อยไปอ่ะ
ไม่เป็นไรมีแค่นั้นแหละมีแค่ไหนใส่แค่นั้นแหละ
อ่ะชิม
โอเคอ่ะชิมนะคะพี่น้องเพื่อนๆอ่ะชิม
อร่อยแล้วอร่อย อร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยไหมขาดเกลือหน่อยนึงเอาเกลือมาลงหน่อยนึง
ไม่ต้อง
นิดนึง
อร่อยแล้ว
ไม่ต้องเกลือมันขาดเกลือ ถ้าทำอะไรไม่ใส่เกลือมันจะ
โอ้ใส่เกลือตัดนิดนึงเพื่อนๆใส่เกลือไป3
ต้องใส่เกลือ
เม็ด
<coughs> ตามตัดกันไง
มา
ฉันขาดใบท่าละแหน่นะฉันอยากไงในห้องพี่ติ๋มไม่เอาใส่เยอะหรอก
หอมแล้วอร่อยแล้ว
ให้แค่มันหอมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ตกลงน้องได้ผักมาเปล่า
อืม
อร่อย
อืม
ฮะ
อืมดูหน้าตาพี่น้อง
แซ่บไป
เหมือนลาบบ่
เหมือนมาก
เหมือนไหม
โยกลิ่นหอมเอาคนสิคนคลุกคลุก
คนซะ อืมอร่อยค่ะอร่อยค่ะมาเด้อค่ะ แซ่บ
มันต้องเป็นกุ้งแห้งมันไม่ได้เป็นกุ้งสดหรอก
อือฮึ
ใส่
อ่ะมา
พี่เล็ก
โอเคค่ะ
จะชิมไหมอร่อยมากลาบ
อือหือแย่งกันชิมแล้วพี่น้องมา แซ่บๆจ้ะ เป็นไงอร่อยไหมอร่อย
อืมอร่อย
เผ็ดดีแล้วบอกไหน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 
จะซับไก่หรอ
โอ้ยแซ่บ มาอันนี้ก็เตรียมไก่นะพี่น้อง เตรียมไก่
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ด
ผัดเผ็ดโคราชบ้านเอง
ผัดเผ็ดโคราชบ้านเองนี่อาหารปีใหม่นะพี่น้อง ปีใหม่ฉลองมีทั้งกุ้งมีทั้ง ไอ ไก่
ตำส้มมะละกอได้ไหม
มีด้วยเหรอมีมันเหรอ
มีมะละกออยู่เห็นมะละกอในตู้เย็นนะลูกมัน
เออเก็บไว้พี่วิแกตำมา
ตามดิ
หรือว่าจะเอาไว้ให้พี่ออสแกมาตำให้ไว้พระ
อ่าฮะอ่า
พรุ่งนี้เขาจะมาสายหน่อยถ้ามาเช้ามันมาไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
เอาไว้ให้แกมาทำถวายวันหลังอะ
อืม อืม
ไก่บ้านนะจ้าไก่บ้าน ไม่ใช่ไก่ตลาดนี่นะ
ไม่ไก่เอา
นั่นแหละไก่บ้านไก่เขาเลี้ยงเอง
บอก ไก่ไก่ออร์แกนิก
เออ
อือฮึ
ไม่มีมันนะมัน ผัดเผ็ดอร่อย
ไม่มีมันมีแต่ฉัน
<laughs> ไม่มีมันมีแต่ฉัน <laughs> นะ ว่าอาหารมันก็หลายอย่างเนาะ
<laughs>